ทุกคน ตอนนี้ผมมานั่งหน้าบ้านซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้กำลังใช้สมาธิ จ้องกับไอ้ซุปเปอร์วันเอามาเฮ้ยมาเนี่ยเร็วเร็วโอ้เมื่อกี้เขาโมจ้องไงทุกคน โอ้เป็นยังไงบ้างโอ้ ตาก็เมื่อยเหมือนกัน ตาก็เพิ่งจะ ตบรบสู้รบกับเบบีมันนอนแล้ว ยังไงลูก ยังไง ลูกนอนกับป้า ลูกนอนกับพ่อนะ ทุกคน ก็คือซอมบี้อ่ะ ตอนนี้ที่ผมช่วยซอมบี้ก็คือช่วยดูแล ดูแลเบบีเพราะว่าทุกคน ซอมบี้อ่ะ เวลานางคือนางจะต้องเข้าไปเพื่อจะไปให้นมลูกกับทุกคนนึกภาพไหม แต่นางก็ให้ได้ไม่นานเพราะนางที่ว่ามันนางก็จะเจ็บ เจ็บตรงเนี้ย คือผมก็จะเอา นมแพะแล้วก็นมโปรโมทให้นางกินซอมบี้อ่ะ แต่นางกินหลายอย่าง นางจะกินหลายอย่างนางก็ คือเดี๋ยวนี้นางจะออกมาเฝ้าบ้าน เห็นไหม นางก็จะนอนคือนางก็จะนอนตรง ผมมีที่นอนให้นางอยู่ตรงด้านหน้านี่ใช่ไหม แล้วก็ผมก็จะมียากันยุง เพราะว่าตอนดึกๆยุงก็ไม่มีแล้ว แต่ตอนหัวค่ำนางก็ไม่ออกมานะตอนหัวค่ำเราก็อยู่ในห้องครัวกัน นางจะออกมาตอนที่นางสักประมาณสัก3 ทุ่มนางก็ออกมาน้องซอมบี้นะ ซอมบี้อ่ะ ซอมบี้อ่ะขอขอบคุณพ่อที่ คือแบ่งเบา ซอมบี้เยอะเพราะว่าอย่างผมอ่ะ คือตอนนี้งานประจำผมยังต้องทำเลยเพราะว่าพอดีมีโปรเจกต์งานอ่ะ และโปรเจกต์งานก็เร่งด้วยอ่ะ ผมก็ยังต้องหาช่วงเวลาเนี่ย เพราะว่า ตอนนี้ซอมบี้เขาก็จะ สังเกตว่าเสียงรถเสียงอะไรมาที่หน้าบ้านผมใช่ไหม นางก็คอยดูคอยนี่อยู่ ยังไง ซอมบี้ บอกว่า พ่อ หนูชอบอากาศอย่างนี้เนาะนะซอมบี้นะอากาศนี้สดชื่นนะ ทุกคนอากาศตอนนี้มันสดชื่นนะซอมบี้เขาชอบ สูบอากาศ ชอบสูบอากาศ ชอบหิวแดด ยังไง คือตอนนี้ไอ้ซูเปอร์วันมันมากวน เนี่ยพอไม่ได้ใช้งานมันพอซอมบี้เขาไม่จ้างแล้วมันชอบมากวนเห็นไหมมีอยู่2ตัวซูเปอร์วันมันมาทำอะไรวะเห็นไหม นางบอกว่า นางจะผิงแดดด้วยนางเลยมันจะมากินตรงแดด เมื่อกี้ผมให้ตรงนั้นนางไม่กินนะ หมั่นไส้ซอมบี้ ต้องมากินกลางแดดยกเองก็ไม่ได้นะเธอ ทุกคนซอมบี้เขาก็ทานอาหารอยู่ปล่อยเขาทานเดี๋ยวผมจะรดน้ำต้นไม้ก่อน เห็นไหมทุกคน เขาก็ทานอาหารของเขาไป ทานอาหารแล้วก็จะมีนมด้วย พอเมื่อกี้ทุกคน ตอนที่ผมออกมานี่มาเวลมัน เหลตามองโอ้โหแต่ผมก็ต้องรีบออกทุกคน นึกว่าไหมคือเข้าใจไหมผมว่า คือ มันเหมือนมันหลายบวกบวกอะทุกคน เราต้องดูแลซอมบี้ด้วยใช่ไหมดูแลเขาเรียก ดูแลจิตใจเขาด้วยไงบางทีเราสนใจเบบีมาก ก็ไม่ได้เราก็ต้อง take care เขา จริงๆผมก็ รักหมดเขาก็เข้าใจนะผมว่า เพราะว่าช่วงไหนที่เบบีนอนหลับเนี่ยผมก็จะมากับเขาแล้วเป็นช่วงไหนที่ผมต้องทำงานผมก็ต้องขึ้นไปทำงานเนี่ยผมต้องเตรียมหลายอย่างทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำงานบ้านนะครัวต้องเคลียร์ เดี๋ยวก็ต้องมาเคลียร์ห้องนี้อีกว่าแล้วทำอย่างผมไปเคลียร์ห้อง นี้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมารดน้ำต้นไม้ เคลียร์ห้องแอร์ทุกคนเคลียร์ไว้เพราะว่าเนี่ยแดดร้อนไง เดี๋ยว บ่ายๆสายๆมันต้องร้อนมากๆเลย ผมไปเคลียร์ห้องก่อนเดี๋ยวค่อยผมมารดน้ำต้นไม้ส่วนซอมบี้เขาก็ทานข้าวไป โอเค ทุกคน ตอนนี้ผม เพิ่งจะได้ โอกาสขึ้นมาทำงานข้างบน เบบีนอนหลับอยู่ข้างล่าง โอ้โห เข้าไปต้องสู้รบปรบมือมันอีกนาน กว่ามันจะนอนนะทุกคน นึกภาพไหม คืออากาศก็ร้อนด้วย ไม่รู้ทางบ้านผมมันร้อนอะไรนักหนาทุกคน ร้อนแบบร้อนอบอ้าวมากอะ ไม่น่าเชื่อเลยนะนี่จะถึงหน้าหนาวแล้ว ตอนนี้ผมก็ อยู่กับ ใคร เน่ <laughs> เข้าใจเลยนะกล้องลงมานี่แน่นอนไม่ได้ตั้งใจนะทุกคนไม่ได้วางคืออะไรล่ะ คือไม่ได้วางกันไว้นะ ผมก็กล้องมาแล้วเขาก็นอนเลยอ่ะนึกออกไหม ซอมบี้เหมือนที่ผมบอกทุกคนนะคือ ซอมบี้เขาก็จะติดผมเบบีก็ติดผม นึกออกไหม คือกลางคืนนะซอมบี้เขาจะนอน นอนข้างนอก เพราะว่าถ้านอนข้างนอกมันผมไม่ต้องไป กังวลตื่นที่จะให้เขาไปส่งเขาฉี่ไงทุกคน ถ้าเขาปวดมากๆคือข้างนอกมันฉี่ได้ในบริเวณบ้านใช่ไหม ก็ฉี่ได้ คือกลางคืนแล้วเขาก็มาอยู่กับลูกเขาก็ไม่ได้ ทุกคนโอ้ยทุกคนผมอยากจะตัดเล็บเขาแต่กรรไกรอยู่ข้างล่าง คือเขาจะ ให้นมแบบลูกแค่ ประมาณครั้งเดียวต่อวันนะ คือจริงๆเขาอยากจะเข้ามาหลายครั้งนะ พอเขาเข้ามาเนี่ย พอลูกเขากินนมมาไม่ถึง1นาทีเขาต้องกระจกกระจักวิ่งออกเลย มันเจ็บมัน ฟันมันแหลมมาเด็กๆอ่ะ คือใจเขาอยากจะให้นมลูกเหมือนกัน แต่คือมันเจ็บ ผมก็เลย เอานมแพะที่ให้เด็กๆ แล้วก็ให้เขากินอาหารเม็ด พยายามให้กินอาหารเม็ด เพราะว่าเขาถ่ายมาจะได้เป็นก้อนนะทุกคน ก็เรื่องจริงนะ คือ FC เขาแนะนำ เมื่อกี้ก็ผมก็จับ วันนี้ผมก็เปิดของขวัญนะ ไม่ได้จับดิ วันนี้ผมก็เปิดของขวัญ คือพอดีมันมีกล่อง อีกกล่องหนึ่งหลงมา ก็คือเป็นของพี่วิทยาและก็ภรรยาเนาะ โห ท่านส่งของมา โห เซอร์ไพรส์มากๆ ส่งปลาหมึกย่างไงทุกคน ปลาหมึกย่างที่แบบตัวใหญ่ๆอ่ะ คือแพงนะ ผมดูแล้วอ่ะ หลายตังค์อ่ะ คือและไหนจะไอของที่น่าจะใส่กล่องอื่นมันเต็มอ่ะ มีทั้งมาม่า มีทั้ง ครีมอาบน้ำเดสตอร์ มีทั้ง นาติลุส มีทั้ง ไม้แปรงฟัน โอ้ ท่านแบบ โอ้ เมตตามากๆเลยอ่ะ แต่ซอมบี้เธอไม่มีไม้แปรงฟันนะ โอ้ ซอมบี้แค่อาบน้ำได้ก็สุดยอดแล้วอะ คือจากแต่ก่อนเขา ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะอาบได้นะ ตอนที่ผมจับเขาอาบครั้งแรกอะในห้องน้ำอะ คือจับครั้งแรกเลยไม่ได้อาบนะทุกคน ครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกที่ผมอุ้มไว้นะ โอ้ยมันกระโดกกระดาก มันตื่นอะ ตื่นมากๆ ตอนที่เขายังไม่เคยเข้าบ้านผมเลยอะ ครัวก็ยังไม่เคยเข้าอะ แต่ผมเห็นเขาสกปรกมา ผมเลยอุ้มเขาไง อุ้มเขาไปอาบอะ กระดกกระดากมากเลย ครั้งแรกนี่อาบไม่ได้ สรุปคืออาบไม่ได้อะ แล้วผมก็โมโหเลย เพราะมันเละหมดเลย <laughs> เละเทะหมดเลยอะ ผมก็เปียกปอนเละเทะ สรุปไม่ได้อาบ แต่ครั้งที่สองเนี่ย คือก็อุ้มมาก็ขัดขืนนิดหน่อยนะ แต่ก็เหมือนที่ผมถ่ายคลิปอะ ที่ในห้องน้ำนะ คือครั้งที่สองนะ ที่ผมเขียนว่าอาบน้ำครั้งแรกได้ครั้งแรกอะ หลังจากนั้นนางก็ชินแล้วไง ก็ให้ผมอาบโดยปริยาย แต่วันนี้นางก็ จริงๆนางนอนข้างล่างแต่อากาศข้างล่างมันร้อนเนี่ยผมก็ นึกภาพไหมเห็นเบบีเขาอยู่ในห้องแอร์ข้างล่างอ่ะแล้วผมจะเอาโน้ตบุ๊กไปทำข้างล่างคือทำไม่ได้มันกวนเนี่ยทุกคน ผมก็เลยมาเปิดข้างบนอ่ะ เปิดแอร์ห้องบนแล้วก็เลยชวนซอมบี้มาด้วยผมมาตากแอร์กันซอมบี้ เห็นนางแบบนอนอยู่ข้างล่างสงสารเนี่ย เดี๋ยวหาว่าลำเอียงอีกก็คือ ที่ซอมบี้นอนอากาศร้อน ที่เบบีแบบว่านอนห้องแอร์นะแต่ซอมบี้เขาก็เลยได้นอนห้องแอร์มั้งนะทุกคน <laughs> ทุกคนดูดิ ซอมบี้ แหมมีการมองเธอเหมือนองค์หญิงเลยซอมบี้ ซอมบี้ จริงๆแล้วเธอคือองค์หญิงหรือเปล่า องค์หญิงปลอมตัวมาหรือเปล่า <laughs> ทุกคน จากที่แบบว่า นั่งอยู่หน้าบ้านน่ะ แล้วผมคิดว่ามันไม่ ผมคิด ก็คิดในใจข้างในมันไม่มีวันที่จะขึ้นมาบ้านผมได้เด็ดขาดนะทุกคน ดูดิขนาดมันเข้าห้องครัวครั้งแรกก็ยังกระดกกระดาก มาวันนี้นางมานอนโอ้โห แล้วเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้ที่มันเข้าไปในห้อง <laughs> เพื่อผมตามหานางอ่ะอากาศร้อนๆอ่ะนางไปหลบห้องนอนผม ผมว่ามันต้องไปสอดส่องแน่เลยเนี่ย หรือจะไปทำความสะอาดห้องนอนพ่อรกจะตาย <laughs> ทุกคนเห็นไหม พวกหมาพวกนี้เวลาได้ยินเสียงผมอ่ะเขาก็จะง่วงไม่รู้ FC ง่วงไหม <laughs> เสียงผมอ่ะ เสียงผมมันไม่ได้แหลมไงทุกคนมันก็เลย ทุ้มๆมันเหมือนง่วงๆอ่ะทุกคนนึกภาพไหม ซอมบี้ ยังไง โอ้จะหลับก็หลับแต่ทำเป็นเหลือกตา <laughs> ยิ้ม จริงๆอ่ะ คือซอมบี้เขาได้ความรักนะทุกคนเขาก็เลยแบบว่า เขาก็พยายามมองผมเวลาผมทำอะไรบางทีผมก็ วุ่นวายไงผมก็ตะคอกใส่เขาบ้างบางทีแบบเบบีล้อมหน้าล้อมหลังโน่นนี่ซอมบี้เขาก็จะมาวิ่งหมุนหมุนหมุนผมเวียนหัวทุกคน ผมก็ตะคอกบอกเขาบอกหยุดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เขาก็หยุดเลยนะ หยุดแล้วก็หมอบลงเลย อย่างนั้นผมก็จะให้เขาออกไปข้างนอกก่อน เห็นไหมพ่อจะทำงานพ่อก็มาเล่นกับหนูเลยนะเดี๋ยวพ่อไปทำงานกันพ่อผมจะเปิดคอม อันนี้คือคอมผมทำงานอยู่ครับผม งั้นเธอก็นอนไปนะเดี๋ยวพ่อขอทำงานก่อนนะ โอเคนะ โอเคนะจ๊ะองค์หญิง องค์หญิงใหญ่ <laughs> องค์หญิงใหญ่แห่งบ้านทรายทอง ซอมบี้ ฉันลงไปเคลียร์ข้างล่างเคลียร์ช่างฉันไปบอกช่างว่า ทำเร็วๆนะแต่ฉันก็พูดอีกแบบนึงนะเพราะว่าห้องน้ำมัน น่าจะเสร็จแล้วเพราะว่าฉันจะให้เขาทำตรง ไอ้เคลียร์ไอ้เอาทรายลงอ่ะฉันไม่ไหวอ่ะซอมบี้ ฉันก็เลยให้เขาลงแล้วก็ส่วนไอ้กรงอ่ะฉันเรียกบ้านเธอเลยฉันเรียกกรงมันดูไงรู้เนาะซอมบี้นะ บ้านของเธอนะเดี๋ยวค่อยสร้าง เดี๋ยวค่อยสร้างทีหลังเดี๋ยวฉันดูก่อน งบประมาณเป็นยังไงมันก็รู้เนี่ย นะแล้วเธอยังไงเนี่ย เธอนอนหลับนะ หมุนไส้ ทุกคน นางนอนหลับ หนุนผ้าของใครนะของ FC คนไหนนี่ ซอมบี้ ทุกคนดูห้องครัวผมดิ ห้องครัวผมเหมือนสวรรค์เลยไหม ทุกคนผมกำลังเคลียร์เบบีไปห้องโน้นนะโคตรเหนื่อยเลยแล้วก็ เคลียร์ไอ้ซอมบี้อีกนึกออกไหม เคลียร์ซอมบี้ที่หน้าบ้านอีกเหนื่อยก็เลยมาคลายเครียดเนี่ยทุกคน ไหมการคลายเครียดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ พอดีผมก็เอาทิ้งแล้วไร้ประโยชน์เนี่ยผมก็เลย เอามาใส่น้ำแล้วก็ดูแล้วก็คลายเครียดดิ นะทุกคนว่ามันคลายเครียดไหมล่ะไม่รู้ดิ คนอื่นอาจจะไม่คลายเครียดแต่ผมคลายเครียดอ่ะ ผมเป็นอะไรที่แปลกๆนะเห็นไหม มันเหมือนเราอยู่ดินแดนสวรรค์นะทุกคน เนี่ย เนาะ มันอยู่ดินแดนสวรรค์เลยนะ <laughs> ทุกคน ตอนนี้คือเขากำลังกินนมแพะกันอยู่ เพราะว่าแม่เขาเข้ามาให้นมแป๊บเดียวเขา ไม่ไหวไง เขาก็เลยออกไปเพราะเขาตัวใหญ่แล้วก็ ใช้แรงเยอะ ใครก็จะไม่ไหวอะแม่ที่ไหนจะไปไหววะพวกเธอนะ ทำรุนแรงมาก นาโนะน่ารักมากดูดิทุกคนกินเสร็จแล้วก็เข้าไปห้องน้ำโอ้โห ตามด้วยมาเวลโอ้น่ารักสุดๆเลยใครวะจะเป็น ดูทุกคน แม็กกี้มันต้องไปฉี่ตรงนั้นแน่นอน ผมดูแล้ว มันไม่เหมือนพวกนี้เลย ไปหาฉี่ที่อื่นแล้วยังไม่ได้ฉี่เลย ดูดิว่าตัวไหนจะ ฉี่ตรงอันนี้ ตรงนี้คือเป็น <laughs> ที่ฉี่ทุกคนห้องน้ำก็ ดูที่ว่าใคร โอ้นำโชคก็ดีนำโชคก็เก่ง เก่ง3ตัวแล้ว มาเวลนำโชคนาโนะ แต่แม็กกี้เดินไปข้างหลังตารู้นะไปฉี่ข้างหลังอะ แล้วองค์หญิงอะ องค์หญิงฉี่ยังอยู่ องค์หญิงฉี่ยังเช็ดหน่อย นม ยังไง นี่คือมากองรวมกันอีกละ มากองรวมกันอยู่กับตายแล้วเนี่ย ยังไง ยังไง องค์หญิงองค์หญิงไงจะให้ตาอุ้มเหรอ โอเค ยังไงอันนี้เจ้ามาเห็นไหม กล้องมาใหม่ โอ้ทุกคน เดี๋ยวตาไปเอาทิชชู่เปียกก่อน น้ำโชค น้ำโชค เธอจะไปกัดโทรศัพท์ไม่ได้นะ แล้วตาจะเอาอะไรถ่ายล่ะเธอไปกัด ฮะ โอ้นานุมองว่าทำไมไม่อุ้มหนูเลยหนูมองตั้งนานนะตา มองตั้งนาน มองตั้งนาน เอามาเวลไหนเธองอนตาไง ทุกคนมาแล้วมาเวล งอนตาตอนแรกบอกว่างอนตาไม่มา ก็มาหาตา ทุกคนตอนแรกอะมาเวลงอนเขาเรียกมาไม่มาแหม มาตาได้เหรอ โอ้ย น้อยเธอจะทำตาโอ้ยเดี๋ยว กัดตา ดูนาโน่นี่นาโน่นี่กั่นแก้วมากเลยนาโน่นี่ นาโน่กอดหน่อยดิกอดหน่อยดิข้างนอกหนาวนะข้างนอกข้างนอกเย็นมากนะ ทำไมเมื่อกี้พาเรียกไม่มา กดตาแล้ว กดตาแล้ว เล่นกันนู่นละ เห็นไหม เล่นกันตรงที่ฉี่ละ เดี๋ยวให้นาโนฉี่ก่อน มาเวลให้น้องฉี่ก่อน แล้วค่อยเล่น นาโนเขาไปฉี่ไงทุกคนเห็นไหม ดูนะมาเวลไปฉี่ตรงนั้นเฉยเลย เช็ดก่อน เห็นไหมทุกคนมันไม่ใช่ ง่ายดายนะ ทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ มาเวลแล้วก็นำโชคนาโนะแล้วก็พี่มาร์คแล้วก็แจ็คสัน องค์หญิงไปอยู่ องค์หญิงไปนอนอยู่กับแม็กกี้ที่เก้าอี้นู่นละ ยังไงพวกเธอ อะไร อะไร ยังไง น้ำโชคเธอจะกัดไอ้นาโนแรงนะ เขาเป็นน้องเธอนะเขาเป็นตัวเล็กนะ ไม่ได้นะ ทำนาโนไม่ได้ แต่นาโนก็มากัดตา ตาอุตส่าห์ปกป้องหนูนะหนูมากัดตานี่แล้ว นาโน ทุกคนดูนาโนดิมันเด็กนะ นาโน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  เดินหอมแก้มแล้วนาโน ทำไอ องค์หญิงเขาไม่มาหาตาวะองค์หญิง องค์หญิงองค์หญิงหลับ องค์หญิงหลับเอาแล้วทำไมพวกเธอเมื่อไหร่จะหลับฉันจะไปรดต้นไม้ นะ ผมต้องไล่ทำตัวอย่างจริงๆห้องครัวยังไม่เก็บนะจริงๆพรุ่งนี้ผมต้องเก็บแต่สายๆผมค่อยมาเก็บไง ผมจะให้พวกเขานอนอีกตื่นหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมค่อย ไปรดน้ำต้นไม้ใช่ปะแล้วก็เอาข้าวไปให้ซอมบี้หน่อย แล้วก็ค่อยมาทำอะไรในครัว ตอนนี้ เอาพวกเด็กๆนอนกันทุกคนคือเวลาการนอนเด็กๆนอนต้องเล่นกับมัน แล้วเราเดินหนีก็ไม่ได้นะผมเดินเข้าประตูนี้ไม่ได้เลย ร้อง เดี๋ยวนี้แจ็คสันก็ร้องเอา น้องโชค เธอนี่จะไปกวน FC ตลอดนะ FC เขากำลังมองเธออยู่เธอก็ไปกวนเนี่ยฮะไปกวนเขามองดิมอง FC เนี่ยอยู่นั่นเห็นไหม FC กำลังมองหนูอยู่ FC กำลังมองหนูอยู่หนูให้โชค FC ดิ ให้โชค FC ดิ FC หนูรัก FC โอ้โอ้ อะไรวะมาเวลนี่เล่นแบบเล่นรุนแรงมาเวลเนี่ย เรียกร้องความสนใจมาเวลเนี่ยการละครนี่มาเต็มเลยเนาะเชิญ มาเวล ทุกคนมาเวลดูดิแหม เมื่อกี้ทำเป็นหญิง หญิง หญิงไม่ยอมมาหาตา ไม่ไหวแล้ว ทุกคน ไม่ไหวแล้วไงมาเวลหอบเลยนะ หอบเลย